ทักทายนะครับสวัสดีนะครับพี่ๆทีมงานนะครับรวมไปถึงเจ้าของรายการด้วยกันแล้วกันนะครับที่ให้โอกาส ผมได้มาที่ยืนบนเวทีนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ และครั้งนี้นะครับผมบอกเลยว่ากล้องเยอะมากเลยไม่รู้จะดูตัวไหนครับ มีอาคนเดียวที่รู้ใจผมครับผมเปลี่ยนชื่อ ครับ
ผมขอโทษจริงๆครับผมอาจจะสับเท่าไปสักนิดหนึ่งครับ
ผม ครับ ครับอาครับโอ้ยขอบคุณมากๆเลยขอบคุณสำหรับน้ำเย็นนะครับอา โอ้โห ไม่มีน้ำ
น้ำอยู่นี่
เอ้ย แหมเข้ากันไหมขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผม
ชุดเองมันชุดรายการบ้าเปล่าเอ้า
ครับ ครับ
นี่ถู อะไร
แซ็คนู่นนู่นนู่นตรงนู้นนี่ไปถูตรงนู้น
อ้าวเฮ้ย ไม่ห้ามเรา
แล้วแต่งตัวเหมือนซะด้วย
จะเลิกเล่นคอนเสิร์ตต่อ
มาก็มาเช้าให้เรารอนานแล้วให้เรามาถูพื้นอีกโอ้
ไม่ต้องพูด
ผมพอพูดแล้วผมอึดอัด ครับขอโทษครับพี่นกครับผม ครั้งหน้าให้ผมมาอีกนะครับ ผมบอกเลยตลกที่นี่ตกงานกันแล้วผมบอกเลยว่าตลกตกงาน
ปกติเล่นไม่ขำก็ตกงานอยู่แล้วไอ้บ้า
ครับผมบทเพลงที่ผมจะร้องไม่ได้เลย บทเพลงที่ผมจะร้องไม่ได้เลย
จะต้องร้องได้หรือร้องไม่ได้
มันต้องไม่ร้องไม่ได้สิครับผม
เมื่อกี้บอกว่าร้องไม่ได้
เพลงต่อไปนี้ผมไม่ร้องไม่ได้
คือผลงานเพลงต่อไปนะครับก็ท่านผู้ชมขอมากันเยอะมากเลยนะครับผมมีจิตสัมผัสเลยเมื่อกี้ เป็นผลงานเพลงที่แจ้งเกิดในวงการของผมครับ
ถูกต้อง